เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับปัญญาว่าสามารถที่จะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะได้แค่ไหน เพราะฉะนั้นจึงมีคำว่าภาวนานะคะในพระศาสนาซึ่งมีสองอย่าง คือสมถภาวนาอย่างหนึ่ง วิปัสสนาภาวนาอย่างหนึ่ง แต่ไม่ใช่โดยไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้น เป็นกุศลที่ไม่ใช่ระดับขั้นทาน ไม่ใช่ระดับขั้นศีลนะคะ เพราะว่าระดับขั้นทานเนี่ยเราให้วัตถุเพื่อประโยชน์สุขแก่บุคคลอื่น เราสะสมอุปนิสัยการกระทำของเราแต่ละวันเนี่ยนะคะที่เกิดจากจิตแต่ละประเภทเนี่ยไม่ได้ออกไปจากจิตของแต่ละคนเลยค่ะ กุศลก็สืบต่อสะสมเป็นปัจจัยที่จะให้เกิดกุศลประเภทนั้นๆอีกใช่ไหมคะบางคนชอบทำบุญทำทานหรือว่าอุปการะให้เงินโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นอัธยาศัยซึ่งแม้แต่เป็นการให้เนี่ยยังต่างกันเลย บางคนชอบให้สุนัขอดอยากใช่ไหมบางคนก็เลี้ยงนกเลี้ยงปลาอะไรก็แล้วแต่บางคนก็ให้การศึกษาคนที่สามารถที่จะมีความเข้าใจจนกระทั่งเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นต่อไปอีกได้ นี่ก็เป็นเรื่องของอัธยาศัยนะคะ แต่ว่าเพียงขั้นทานเนี่ยก็ไม่พอ เพราะว่าไม่ได้ขัดเกลากิเลสเพียงแต่สะสมอุปนิสัยความคุ้นเคยกับการที่จะทำให้จิตประเภทนั้นๆเกิดขึ้นอีกบ่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ให้ทานบางคนเนี่ยค่ะไม่รู้ตัวหรอกว่าผูกโกรธคนอื่นไว้แค่ไหน ใช่ไหมคะเขาให้มากเลยค่ะแต่ว่าเขาโกรธคนนั้นไม่ลืม ได้ยินแค่ชื่อก็โกรธละไม่ชอบละ แสดงว่าแย่มากแค่ไหนฮะมีแค่นี้เองอ่ะกุศลแค่สามารถสละสิ่งที่เป็นประโยชน์สุขให้คนอื่นได้นะในเมื่ออกุศลของเขาเนี่ยเพียบ เราจะไม่รู้ตัวเลยว่าเรามีอกุศลถึงระดับไหน เพียงแค่คิดถึงความไม่ดีของคนอื่นเนี่ย เห็นไหมคะวันก่อนนี้ก็มีคำถามว่า คนอื่นที่เขาทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยทำยังไงเราถึงจะรู้จิตที่ไม่ดีของเขา ทำยังไงจึงจะรู้จิตที่ไม่ดีของเขาและจิตที่กำลังคิดไม่ดีกับเขาที่รู้ชัดๆคือเราเนี่ยทำไมไม่รู้คะ เห็นไหมคะเนี่ยคือการศึกษาธรรมะโดยไม่ได้คิดว่านะคะศึกษาเพื่อจะประพฤติปฏิบัติตาม แต่ศึกษาเพียงจะได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร รู้ไปทำไมถ้าไม่ทำตาม มีประโยชน์อะไรฮะรู้ว่าเราเอาไปทำอะไรได้ ใช่ไหมคะรู้ไว้แล้วก็เหมือนเดิมโกรธใครก็ยังเหมือนเดิมคิดถึงความไม่ดีของคนอื่นปีก่อนนี้ก็ยังเหมือนเดิมปีนี้ก็ยังคิดอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะทรงรู้ความจริงนี้ละเอียดมากค่ะจนกระทั่งคำสอนของพระองค์เนี่ยนะคะสามารถที่จะ เปลี่ยน ถ้าผู้นั้นนะคะฟังเข้าใจประโยชน์จริงๆว่าการฟังธรรมะไม่ใช่เพียงเข้าใจ แต่ว่าพอเข้าใจแล้วหิริโอตตัปปะเกิดหรือเปล่า ยังเหมือนเดิม หรือว่าเริ่มเห็นโทษแล้วนะใช่ไหมคะอหิริกะอโนตปะไม่รู้ตัวเลยคิดว่าดี คิดถึงความไม่ดีของคนอื่นคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นเนี่ย ถ้ามีเมตตาแทนที่ซึ่งเป็นลักษณะที่ตรงกันข้ามนะคะ ทรงแสดงไว้เลยค่ะเมตตาที่เราใช้เนี่ยคือความเป็นมิตรความเป็นเพื่อน มิตรความเป็นเพื่อนคือไม่หวังร้าย พร้อมที่จะช่วยเหลือ สบายไหมฮะเนี่ยใจของเราเนี่ยมีแต่เพื่อนทั้งโลกเลยใครเขาเลวเรื่องของเขาแต่ช่วยเขาได้ไหม ถ้าช่วยก็ช่วยเลย ใช่ไหมคะเราจะอยากให้คนอื่นเลวหรือเราอยากจะให้คนอื่นดีและการที่จะให้คนอื่นดีเนี่ยเราต้องอดทนไหมฮะ ใช่ไหมคะกว่านิสัยของเขาเนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนไปได้เนี่ยทั้งกายทั้งวาจาโดยเขาไม่รู้ตัวเลย คำพูดแต่ละคำหรือว่าความคิดแต่ละอย่างเนี่ยก็ไม่รู้ว่าขณะนั้นน่ะเป็นอกุศล เพราะฉะนั้นที่พูดซ้ำบ่อยๆเนี่ยเพื่ออะไรคะเพื่อให้เข้าใจ ไม่ใช่เพื่อให้เข้าไปแม้ไม่พอแล้วเมื่อไหร่จะรู้แจ้งอริยสัจสักทีโดยที่ไม่รู้จักว่าเป็นธรรมะแล้วก็ไม่ใช่เราเลยเพราะฉะนั้นศีลความประพฤติทางกายทางวาจาเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ขั้นฐานสูงกว่าขั้นฐาน เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเรายังไม่รู้โทษของความโกรธความพยาบาทหรือการคิดร้ายต่อคนอื่นเนี่ยแล้วเราก็พระพุทธเจ้าบอกให้เจริญเมตตาฟังธรรมะจบเดี๋ยวเจริญเมตตา หมายความว่าไง หมายความว่าไง <laughs> เมตตาคือความเป็นเพื่อนใช่ไหมคะ ไม่ว่าใครหน้าตายังไงรูปร่างยังไงนะฮะน่ากลัวยังไงเนี่ยก็คือสามารถที่จะเป็นเพื่อนค่ะ ถ้าเขาเลวยังไง เราก็ยังสามารถที่จะเป็นเพื่อนเขาสักคนหนึ่ง ในยามยากในยามไหนก็ตามแต่นะคะเลวสุดเลวเราก็ยังเป็นเพื่อนกับเขาอะคือเราไม่มีความหวังร้ายต่อใครเพราะเรารู้นะคะผลร้ายต้องเกิดกับคนเลว ผลดีจะเกิดกับคนเลวไม่ได้ ถ้าเราหวังร้ายเราเลวไหม และผลของเราอะ ก็เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยค่ะนอกจากธรรมะซึ่งตรงมากเลยค่ะ อวิชชาก็คือไม่สามารถที่จะรู้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะ ต้องอาศัยการฟังค่อยๆพิจารณาจนกระทั่งเข้าใจว่า ชั่วขณะที่ปรากฏแล้วดับแล้วไม่กลับมาอีกเลย เพียงแค่นี้ค่ะจะค่อยๆคลายไหมฮะว่าเราอยู่ในโลกแบบนี้จริงๆค่ะ